สวัสดีค่ะ Yingbest นะคะ วันนี้ก็จะมาอวดหุ่นสวยๆ <laughs> อวดหุ่นสวยๆกันนะคะ เพราะว่าแขนขาก็เล็กลงตอนนี้เบสผอมลงแล้วนะคะ เพราะว่าเบสใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยกับ Caroline นั่นเองค่ะ ตัวนี้เลย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยให้หุ่นของเราเพรียวขึ้นนะคะ แล้วก็กระชับสัดส่วนที่สำคัญเบสเป็นคนชอบออกกำลังกายนะคะ จะยิ่ง firm มากยิ่งขึ้นอีกด้วย และก็ที่สำคัญทานแล้วผิวเราก็จะสว่างแล้วก็กระจ่างใสไม่โทรมด้วย ต้องบอกว่าเบสทานตัวนี้มา 2 เดือนแล้วนะ กล่องนี้เป็นกล่องที่ 2 แล้ว 1 กล่องก็มีทั้งหมด 30 เม็ดนะคะ มี 2 แผงแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็เหลืออีก 1 แผงที่ยังไม่ได้ทานนะคะ ก็ลองดูได้นะคะ ใครที่บอกว่าไม่เชื่อว่ามันจะลดจริงหรือไม่จริงลองซื้อมาใช้กันดู ลองซื้อมากินกันดูนะคะ จะได้รู้ว่าของเขาดีจริงๆ เพราะว่าตัวเนี้ย หุ่นผอมเพรียวกระชับยังไม่พอยังทำให้ผิวเราใสด้วยนะคะ ไม่โทรมนะ ลองทดลองลองกินกันได้นะคะ เพราะว่า เบสก็ลองมา 2 เดือน ซึ่งเบสก็รู้สึกว่าเซลลูไลท์ไม่มีหายไปนะคะ แล้วก็แขนก็กระชับมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีเอวมากยิ่งขึ้นด้วย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Caroline ค่ะ ถ้าสนใจยังไงก็เว็บไซต์ด้านล่างได้เลยนะคะ